สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาทำครีมน้ำข้าวกันอีกแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็ทำให้ดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ ค่ะสูตรครีมน้ำข้าวของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้มันฝรั่งมาเป็นตัวช่วยในการลบจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ เดี๋ยวเราจะขูดมันฝรั่งค่ะ เพื่อคั้นเอาแต่น้ำนะคะ ค่ะมันฝรั่งที่เราขูดไว้นะคะ หรือว่าใครจะสะดวกจะเข้าเครื่องปั่นก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กระชอนตาถี่ๆนะคะ มากรองเอาแต่น้ำค่ะ เมื่อเราได้น้ำมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้สัก10นาทีเพื่อให้เขาตกตะกอนนะคะ เรามาดูในส่วนของน้ำซาวข้าวกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นข้าวเหนียวค่ะ ใครจะใช้เป็นข้าวเจ้า ข้าวดำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้หมดเลยนะคะ ข้าวขอให้เป็นข้าวออร์แกนิกค่ะ แต่ยังไงเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างแค่เศษฝุ่นเศษผงออกค่ะ ไม่ขยำขยี้ข้าวนะคะ เพราะว่าวิตามินจะสูญเสียไปหมดนะคะ พอล้างข้าวเสร็จนะคะ เราก็แช่ข้าวค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำอุ่นในการแช่ข้าวนะคะ ก็ใส่น้ำอุ่นลงไปให้ท่วมข้าวค่ะ จากนั้นเราก็แช่ไว้นะคะ น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิปกตินะคะ จะสามารถดึงเอาสารอาหารออกมาได้มากที่สุดเลยนะคะ สังเกตดูไหมคะว่าแค่เทน้ำลงไปแล้วคนๆนะคะ น้ำใสๆก็จะเริ่มขุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะแช่ข้าวไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็ใช้ช้อนคนๆนะคะ ต้องการให้สารอาหารออกมาให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็คนไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะกรองนะคะ กรองใส่ภาชนะไว้เก็บไว้ใช้ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ เคล็ดลับความงามจากญี่ปุ่นค่ะ เก็บไว้ใช้นะคะ ทำเป็นโทนเนอร์นะคะ ใช้ล้างหน้า ใช้สระผมได้หมดเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็มาทำ whitening cream กันค่ะ น้ำมันฝรั่งนะคะ ที่เราวางพักไว้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ตกตะกอนแล้วนะคะ เราก็แยกน้ำค่ะ เทน้ำออกนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใช้แต่ตัวนี้นะคะ ตัวที่ตกตะกอนค่ะ เพราะว่าจะมีวิตามินเข้มข้นมากเลยนะคะ เราก็จะนำมาทำครีมค่ะ เราก็ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนะคะ ในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มีวิตามินอ ีที่สูงมากค่ะ ทำให้ผิวชุ่มชื่นและก็เนียนเรียบนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำมันปลาค่ะ ใส่น้ำมันปลาไป1แคปซูลนะคะ ในน้ำมันปลานะคะจะมีโอเมก้า 3 ค่ะ ก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะ และยังป้องกันชั้นผิวจากแสงแดดได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ จนเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็หาภาชนะมาบรรจุเก็บไว้ใช้นะคะ ในการเก็บรักษานะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้ใช้นะคะ ตัวนี้เก็บไว้ได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์เลยนะคะ ครีมน้ำข้าวของเราสูตรนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ผิวเปล่งปลั่งดูฉ่ำโกลนะคะ และผิวแลดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ได้ที่สำคัญค่ะ ช่วยป้องกันรังสี UV ได้อีกด้วยนะคะ วิธีใช้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ จะได้มีผิวที่สดใสเปล่งปลั่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออนลำพูนเนอเจ้า